ครับพระเครื่องสยามครับวันนี้ครับนำพระปิดตาจัมโบ้นะครับหลวงพ่อนะครับหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะครับชุดเพชรรุ่งโรจน์นะครับมาให้เพื่อนๆพี่ๆได้ชมกันนะครับอันนี้เป็นกล่องด้านหน้านะครับ มีพิมพ์ใหญ่กับพิมพ์เล็กนะครับนี่นะครับคู่กันนะครับองค์นี้จะเป็นตะกรุดทองนะครับองค์นี้เป็นตะกรุดเงินนะครับ หน้ากล่องนะครับจะเขียนว่าพระราชสังวรพิมลหลวงปู่โต๊ะนะครับชุดเพชรรุ่งโรจน์นะครับมหาพิธีพุทธาภิเษก10 สิงหาคม 2535นะครับวัดประดู่ฉิมพีนะครับกทมนะครับ อันนี้ก็เป็นพระปิดตาชุดนี้ก็มีส่วนผสมต่างๆครับพระปิดตารุ่นเก่าๆของหลวงปู่โต๊ะท่านนะครับและส่วนที่สำคัญเลยครับส่วนผสมสำคัญคือพระอัฐิ อังคารธาตุนะครับของหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีท่านนะครับอันนี้ก็เดี๋ยวเรามาดูองค์พระกันนะครับอันนี้ถือว่ากล่องก็สภาพสมบูรณ์ครับแต่ก็ ถ้าเราปอกเปิดไว้บ้างนะครับผ่านการสัมผัสการใช้มาครับ การจับนะครับอันนี้ก็เป็นด้านหน้าครับนี่นะครับ เป็นพระปิดตาด้านหน้าเนื้อผงนะครับผสมอังคารธาตุของหลวงปู่โต๊ะท่านนะครับ นี่เป็นอักขระยันต์ด้านหลังนะครับ แสงมันจะสะท้อนหน่อยนะครับ มีรอยปิ้นตามขอบนะครับบางองค์ก็ไม่ปิ้นนะครับแต่ก็เป็น อย่างนี้ก็เป็นพระแท้ดูง่ายนะครับพระเดิมๆนะครับพระสภาพนอนกล่องมาเลยนะครับ ตะกรุดทองคำนะครับ เพิ่งได้มานะครับก็นำมาให้เพื่อนๆพี่ๆนะครับได้รับชมกันนะครับ อันนี้ก็เป็นพิมพ์เล็กนะครับ ตะกรุดเงินคู่นะครับนี่นะครับ ผงพุทธคุณมวลสารเก่าๆนะครับมวลสารศักดิ์สิทธิ์ต่างๆของหลวงปู่โต๊ะท่านนะครับแล้วก็ อัฐิอังคารธาตุนะครับสำคัญมากนะครับนี่นะครับ จะมีรอยการกดพิมพ์ขึ้นนะครับ นี่เป็นกล่องนะครับเป็นผ้ากำมะหยี่สีแดงนะครับด้านหลังก็จะเป็น วิสันพลาสติกนะครับแล้วก็เบอร์โทรนะครับของยี่ห้อกล่องนะครับ ก็ถือว่าสมบูรณ์แบบนะครับไม่หักไม่ซ่อมเลยนะครับพระองค์นี้นะครับสององค์นี้นะครับ ได้มาครับก็เป็นพระเครื่องพิธีดีครับถึงจะไม่ทันหลวงปู่โต๊ะท่านนะครับแต่มีส่วนผสมผงพุทธคุณต่างๆนะครับที่สำคัญมากนะครับผงอัฐิอังคารธาตุของหลวงปู่โต๊ะท่านนะครับ ก็ได้มาก็นำมาให้เพื่อนๆพี่ๆได้รับชมกันนะครับ ท่านใดนะครับเข้ามารับชมนะครับก็ฝากติดตามพระเครื่องสยามด้วยนะครับสวัสดีครับ